ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ สี่ ของรายการอเล็กซิสกับนัวครับเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับอายุ สี่สิบสาม นะครับเจอกับอายุ สิบหก ครับ สิบสี่ ไฟท์ชนะ แปด แพ้ ห้า เสมอ หนึ่ง นะครับสำหรับอเล็กซิสส่วนนัวนั้น ยี่สิบสอง ไฟท์ก็ชนะ ยี่สิบ แพ้ สอง นะครับโอ้โหแพ้ สอง นี่น่าดูอีกแล้วครับน่าศึกษาครับว่า สอง ครั้งที่แพ้นี่นัวแกแพ้ใครครับอือหืออเล็กซิสนี่ สี่สิบสาม นะเอฟ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อันแน่
<laughs> อย่าพูดคำว่าแก่ครับ
อืมแก
คำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บ
เออ
ดูกล้ามเนื้อแกพี่อ้น
อืมอย่า
โอ้โห
อย่าเรียกแกคุณป้านะโอ้โหดูครับอ่าโอ้โห
เห็นไหมเนาะดูอุ้ย แม่เจ้าโว้ยครับกล้ามเนื้อครับ
ดูลีลาการไหว้ครูด้วยครับมา
นี่รุ่นลูกเลยนะครับ
ฮะ
รุ่นลูกรุ่นหลานนะ
โอ้โห
อ่า
ถ้ารอบหนึ่งนี่ก็สามสิบสอง
ถูกต้อง
นี่แกสี่สิบสาม
อืม
อืมอืม
ดูดูกล้ามเนื้อแก
โอ้โหดูกล้ามเนื้อครับ
ทำได้อย่างไรครับต้องบอกว่าทำได้อย่างไร
อืมอืม
อ่า
ทุกอย่างเป็นไปได้หมด
อืมเนี่ย
ถ้ามีความตั้งใจผมชอบไปดูคนอายุเยอะๆแล้วออกกำลังกายนะ
อืมครับ
บางบางบางคนเขาหกสิบหกสิบกว่าแต่โอ้โหเขาลีนเหลือเกินครับรูปร่าง
อืม
นะครับอืมอืมอเล็กซิสนี่มาจากสหรัฐอเมริกานะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิโชค gym นะครับต้องบอกว่าเป็นมวยหมัดในขณะที่นัวครับ
อืม
นักชกจากฝรั่งเศสนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายเอกเมืองนนท์หรือว่าเพชรหนุ่มน้อยนะครับเป็นมวยหมัดฝีมือ
อืม
โอ้โหโสพลหมานไม่เละครับขึ้นทำหน้าที่โอ้โหเอาละครับ
เนี่ยมาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับแม
อืมอืม โอ้โห่ ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปเลยครับโอ้โหแข้งขวาของนัวอืมฮึอเล็กซิสเบียดเข้ามาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองนัวตบด้วยหมัดทิ้งด้วยหมัดซ้าย
โอ้โหครับมา
อืมฮึ
มาต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดินชนครับ
โอ้โหแล้วแกล็อกเหนียวครับ
มา
อืมฮึ อย่าเรียกคุณป้านะเรียกคุณป้าแล้วแกโกรธ
โกรธโกรธครับต้องเรียกพี่ครับ
เรียกพี่
เรียกพี่ได้ไหมครับ
โอ้โหศอกกลับของนัว
อืมอืม
นี่ครับดูมวยต่างชาติชกแล้วต้องบอกว่า ต้องชื่นชมนะครับเพราะ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่มาเต็มเลยเอฟ
ถูกต้องครับอ่ากล้าออกครับเรียนแล้วต้องโชว์ครับ
โอ้แล้วสเต็ปเท้าของนัว
อืม
อืมฮึ โอ้แล้วแกมีมีทุกลูกนะนัวเนี่ย อ่าเผลอนี่แกมีลูกแต่ก้านคอด้วยนะเดี๋ยวดูนะ
อ่า
อืมฮึ
โอ้
ดูครับสเต็ปเท้าเข้าออกเร็วครับ
ความคล่อง ความคล่องแคล่วครับ
ถึงในหมัดหนึ่งสองแล้ววนหนี
อืม
อ่าอเล็กซิสพยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ อ่า โอ้โห
อื ม spinning elbow ครับศอกกลับครับอ่าเจอลำตัว
อ่า
อืมมา อืมสับด้วยศอกครับ
จังหวะขวางหน้าของแกนะครับ พยายามจะลงล่างครับ หนัวทีบโอ้โหเกี่ยวได้เกี่ยวได้แม
อ่ากรรมการช่วยหน่อยครับ
่
อืมดึงหน่อยครับไปพลาดนิดนึง
อืม อ่ะ
อ่าเรียบร้อยครับ
ว่ากันต่อแล้วครับ
อืม
แทงหมัดเย็บซ้ายนะครับหนัวแล้วปักด้วยศอกขวาโอ้โหเล็กซิสพยายามจะสวนด้วยหมัดเอาจังหวะเกี่ยวได้แล้วตัดล่าง อืมฮึ
โอ้อาวุธนี่หลากหลายเลยนะนัวเนี่ยหลากหลาย
โอ้โห
อืมแต่อเล็กซิสดูครับ ยิ่งโดนยิ่งเดินครับอืม
หมดยกที่หนึ่งครับ มาดูภาพช้าๆนะครับตบด้วยฮุกซ้ายก่อนนะครับนัวอเล็กซิสเบียดเข้ามาโอ้โหแกก้าวเข้ามาเสียบเลยครับ แล้วทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง แล้วนี่ครับจังหวะ แหย่ซ้ายแล้วลงล่างแล้วนี่ครับศอกกลับครับหิรันม้วนแผ่นดินเกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วเกี่ยวตัดล่างสวยงามครับ อ่า โอ้โหแล้วจังหวะสวนด้วยแข้งซ้ายแข้งขวาของนัวครับ มวย ของ Patong Fight Night ที่มาต่อยนี่สี่สิบสาม สามสิบกว่านี่เยอะนะ
อืม
แล้วแข็งแรงแข็งแกร่ง
ต้องบอกว่า
อ่า
นี่ขนาดโดนเยอะนะยกแรกก็เดินโอ้โหครับ
อืมฮึ ยังมียังมีคนนะผม อยู่ที่ตอนนี้กลับประเทศไป
อ่าของเอกเมืองนนท์อ่าสี่สิบสามกัน
ของเอกเมืองนนท์นี่แหละ โอ้โหจังหวะโดนหมัดครับก้มลงมาเจอแข้งแล้วนี่ครับโอ้โหจังหวะใช้เหลี่ยมของนัวครับ
โอ้โหสองช็อตเลยครับสองช็อตที่อเล็กซิสโดนครับ
อือหือ โอ้พยายามจะสวมหมวกกันน็อกแล้วครับ
อืม
นัวกระแทกหมัดเย็บซ้ายนะครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วถีบ คล่องตัวจริงๆครับ ดูครับอือหือ
อืม อ่าเร็วกว่ากันครับเร็วกว่ากันเยอะเลยครับ
อือหือ
โอ้โห
แกโชว์สเต็ปแล้วครับอืมพยายามจะอาศัยความเร็วนี่ครับ อ่าแกอ่านคู่ต่อสู้ออกนะครับว่าออกอะไร อือหือ
อืม
เอาละครับอเล็กซิสเบียดเข้ามาหนัวตบด้วยฮุกซ้าย อ่าแล้วทิ้งด้วยหมัดขวานะครับโอ้โหเป๋เป๋
โอ้โหเป๋เลยเป๋เลยครับเป๋เลยครับ
โอ้โหเอามาเป็นชุดเลยครับนี่ครับศอกกลับแล้วลงล่างโอ้ยจุกเลยครั้บฮุกซ้ายหน้าครับอือหือหมัดฮุกนะครับ
โอ
โอ้โห ลูกนี้นี่ต้องบอกว่าลูกทีเด็ดเลยครับ signature ของมวยต่างชาติครับ
ของ ถูกต้องครับอืม
อือหือ
ไหวไม่ไหวครับ
น่าจะจุกเลยครับ
อ่าแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ
อือหือ
โอ้จับตาดูเด็กคนนี้ไว้เลยครับสิบหกปีเท่านั้นครับแม
โอ้โห อือหือ
่ นัวซาบิครับ
นักชกจากฝรั่งเศสนะครับ อ่า มาดูจังหวะครับโอ้โหกระต่อยขวานะครับเป๋ครับ นี่ครับเป๋ พอการทรงตัวไม่อยู่แกมาเป็นชุดเลยครับทีนี้อือหือมีหมัด ขยับมาแล้วนี่ครับฮิรันม้วนแผ่นดินครับแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับโอ้โห อือหือจังหวะไม่ได้เกร็งนะครับ
By the way of knockout, and the winner, the champion, Blue Corner, Noah.